ปัจจัยหลักที่ทำให้ทุเรียนดอกร่วง ปัญหาดอกทุเรียนหลุดร่วงนะครับ เกิดจากหลายปัจจัย ทั้งเรื่องการให้น้ำ สภาพอากาศ แมลงศัตรูพืช โรคเชื้อราต่างๆ รวมถึงการผสมเกสรที่ไม่สมบูรณ์ การแตกใบอ่อนนะครับ แต่ปัจจัยหลักๆ ที่ส่งเสริมการออกดอก และก็ทำให้ดอกหลุดร่วงก็คือการจัดการธาตุอาหารที่ไม่เพียงพอ ซึ่งก่อนที่ทุเรียนจะออกดอกนะครับ เราคงได้ยินคำว่าการสะสมอาหารในต้นนะครับ ซึ่งการสะสมอาหารในต้นทุเรียนก็คือการทำให้ต้นทุเรียนได้รับธาตุอาหารที่เพียงพอสมบูรณ์ จะเป็นปัจจัยส่งเสริมการออกดอกและทำให้ดอกสมบูรณ์ และยังดำเนินต่อไปยังการติดผลที่สมบูรณ์อีกด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ การให้ปุ๋ยสะสมอาหารจึงเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งปุ๋ยสะสมอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยที่มีธาตุฟอสฟอรัสและธาตุโพแทสเซียมสูง ลดบทบาทของธาตุไนโตรเจนลงนะครับ เช่นปุ๋ยทางดินสูตร 8 24 24 สำหรับปุ๋ยน้ำนะครับ เช่นปุ๋ยสูตร 4 24 24 หรือ 4 26 26 หรือสูตรไหนก็ได้นะครับ ที่มีธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูงนั่นเองนะครับ ส่วนธาตุอาหารรองเสริมก็เช่นธาตุแมกนีเซียมที่จะทำหน้าที่เป็นแกนกลางของคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสารสีเขียวที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงสร้างพลังงาน กระตุ้นการทำงานของเอนไซม์นะครับ และก็ธาตุสังกะสีจะช่วยในการสร้างฮอร์โมนออกซิน ช่วยในการขยายขนาดของใบ สร้างคลอโรฟิลล์สร้างแป้งน้ำตาลทำให้พืชเจริญเติบโตดีนั่นเองนะครับ และก็จะเป็นธาตุเหล็กที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสังเคราะห์แสง เพราะเป็นองค์ประกอบสำคัญในโครงสร้างของคลอโรฟิลล์ที่จะช่วยในการสังเคราะห์แสง และช่วยในกระบวนการหายใจ รวมทั้งการทำงานของเอนไซม์ต่างๆ ในพืชอีกด้วยนะครับ